สวัสดียามเช้านะครับพี่ๆนะครับ นี่ก็เป็นข้อต่อข้อต่อที่งานงานที่ทำนะ นี่ก็เป็นตู้นะฮะตู้ตู้ตู้ทำงานของเรา เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันนี่ครับเป็นตู้อะตู้ออกงาน นี่เป็นข้อต่อนะครับ ที่เราจะต้องไปต่อยอยนะฮะข้อต่อที่ต้องใช้ต่อต่อแป๊บนะครับ ต่อแป๊บ อันนี้ก็เป็นงาน งานที่จะส่งนะครับ ส่งงาน ส่งร้านนะครับ ส่งร้าน อันนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นเอ่อเป็นยอยนะเป็นยอยที่ว่าไปสวม ต่อนะครับถ้าใครเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็จะรู้กันนะครับ ว่าเป็นยอยเป็นยอยยางเนาะ นี่ครับยอยยางครับเป็นยอยยาง นะครับเก็บส่งเอาไว้เอาไว้เอาไว้ส่งลูกค้านะครับไว้ส่งลูกค้า นี่ฮะ เป็นยอยยางนะครับ เพื่อไว้ส่งลูกค้านะครับส่งลูกค้า แต่ใครเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเขาจะรู้ดีนะครับว่า ว่าต้องใช้นะครับมีมีหลายอย่างนะครับ เป็นยอยยางยอยรถ เป็นยอยแท็กนะครับ เป็นเอ่อเป็นยอยต่างๆนะครับ ที่เรา ที่เราต้องต้อง ต้องใช้นะครับ ต้องใช้ในบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ ของต้องมีไว้นะครับบางที จะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาแล้ว แล้วเอ่อ ถ้าเกิดว่าไม่ ถ้าเกิดยอยขาดยอยอะไรก็จะมีผลกระทบต่อ ต่อปลาต่อกุ้งนะครับเดี๋ยวปลาน็อกบ้างเดี๋ยวกุ้งน็อกบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยครับ อันนี้ไว้ตีน้ำนะครับ นี่ก็เป็นยอนะครับจอยอไว้ตรวจ เอาไว้ตรวจสอบนะครับเอาไว้ตรวจสอบปลาตรวจสอบปลากุ้งนะครับ อันนี้แบบสูง จะมีแบบสูงแล้วก็แบบเตี้ยนะครับ อันนี้แบบสูงแบบ สิบสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็อันนี้แปดเซนนะฮะอันนี้แบบเล็กแบบสั้นนะครับ นี่ครับแปด อันนี้ความความสูงนะครับ เป็นแบบเส้นนะอันนี้ก็เป็นยอเหลี่ยมนะครับ ยอเหลี่ยม อันนี้เรียกว่ายอกลมนะฮะยอกลม ตัวนี้ยอกลม ยอกลมสูง ยอกลมสั้นนะครับ แล้วก็เป็นยอเหลี่ยม นี้เป็นยอเหลี่ยมก็จะมีผ้าให้นะครับ มียอเหลี่ยมนะ นี่ครับ ส่วนก็เป็นตะกร้อนะยอตะกร้อ ตะกร้อสวมตูดท่อนะครับ ตอนดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำต้องใช้ อ่าเป็นเลดใหญ่นะครับเลดใหญ่นะ นี่ครับ ที่เราที่เราทำนะครับ ที่เราทำ นะฮะเป็นเลสใหญ่นะฮะ เลสใหญ่ก็ทนนิดนึงนะ เนี่ยสร้างใหม่นะครับขึ้นมาใหม่นะ ต้องใช้นะครับเวลาดูดน้ำเข้าบ่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะมีกุ้งปลาอะไรเข้าไปในบ่อเนาะ ซึ่งเขาจะไม่ให้เข้านะครับ ซึ่งตรงนั้นก็นะทำเสร็จแล้วครับเก็มส่งนะครับเก็มส่งร้านนะ เป็นตะกร้อนะ ทำเสร็จเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็นั่งทำไปได้ห้าลูกนะฮะ ห้าลูกหกลูกนะครับ เป็นยอเหลี่ยมนะครับยอเหลี่ยมยอกลมนะครับ ซึ่งเก็มส่งให้ให้กับร้านนะครับเก็มส่งร้าน นี้ลูกค้าเขาก็เอามา เอามาซ่อมนะฮะ มันเป็นใบพัดเก่านะ เป็นใบพัดเก่าซึ่ง ซึ่งผมรับซ่อมเองนะครับตรงนี้ ซึ่งใบมันแตกนะฮะ ใบมันจะแตกหักเห็นไหม ใบพัดสมัยก่อนนี้จะไม่ทนนะเพราะก็ใช้แบบเห็นไหมอาร์คอาร์คแบบ แต่ไม่นิดเดียวเองเห็นไหมอันบางบางใบก็ไม่ติดด้วยซ้ำไปนะฮะ เห็นไหม บางใบไม่ติดเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาทำใหม่นะครับมาออกให้ พอเสร็จแล้วมันจะขาดเห็นไหม เนี่ยมันจะขาดออกเลย นี่ฮะ ใบมันจะขาดเลยนะใบเนี่ยเห็นไหม ใบจะขาดกระจุยหมดเลย ซึ่งเราก็รับซ่อมนะครับรับซ่อมรับทำนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะขาดมันจะหลุดไปมันจะหลุดไปเฉยๆนะครับเวลาใช้งาน เห็นไหม นี่ครับ ใครมีใบเก่าๆนะครับอย่าอย่าทิ้งนะครับสามารถซ่อมได้นะครับซ่อมได้ เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับช่วงนี้เพราะว่า <coughs> เพราะว่าตอนนี้อะไรอะไรมันก็แพงเนาะ อะไรก็แพงก็ ก็ต้อง ก็ต้องประหยัดกันไปนะครับพอซื้อใหม่ก็ใบนึงก็สามสี่ร้อยนะสามร้อยกว่าบาท แต่ถ้าซ่อมก็ไม่ถึงนะครับถ้าซ่อมก็ถูกหน่อยนะครับ ลูกค้าก็เลย ให้เอามาซ่อมนะครับเนี่ยนะ ซึ่งเราเราซ่อมเราก็ไม่ได้คิดราคาอะไร แพงนะครับเราก็คิด บางทีเราคิดแบบเกรงใจเกรงใจเนาะ กันเองลูกค้า คิดค่าแรงนะครับสองสามร้อยถ้าไม่มากนะครับถ้ามากก็ สองสามร้อยเหมือนกันแล้วส่วนใบนะใบถ้าเรา ใบถ้าเราเอ่อหาไม่ได้นะครับแล้วก็เราจะไปหาใบมาให้ใหม่ เราก็จะไปซื้อใบมานะฮะ ซื้อใบมาแล้วก็เอามาทำต่อนะฮะมาประกอบใส่แล้วก็แล้วก็ดอก แล้วเราก็จะหาแล้วเราก็จะค่าใบนะฮะค่าใบเราไม่ได้เอากำไรนะฮะเราคิดเฉพาะค่าแรงนะฮะ เราจะคิดค่าแรงค่าใบก็ ก็คือราคาตามปกติทั่วไปนะครับพี่ ใครมีจะให้ซ่อมนะครับ ใครมีจะให้ซ่อมก็บอกได้นะฮะ เพราะตอนนี้ราคาของตอนนี้ราคาแพงมากนะ ใบเลทเดี๋ยวนี้ก็ สามสี่ร้อยนะต่อใบนะต่อใบถึงต่อวงนะต่ออันเนี้ย ต่ออัน แล้วเดี๋ยวนี้นี่ ใบเลทเดี๋ยวนี้นี่จะมา ออกหรืออาร์คแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่ผมทำแล้วมีคนถามก็ตัวนี้ก็ใช้เชื่อมเอาเลยใช้ออกเอาเลย ทนกว่านะครับใช้เราใช้แกนตัวนี้หนากว่านะครับเป็นเลทใหญ่นะครับเป็นเลท จะเป็นเลทขนาดกลางนะครับเป็นเลทขนาดนี้ นี่ครับ เห็นไหม ส่วนมากจะใช้เลทขนาดนี้เห็นนะ นี่ครับ เห็นไหม ของผมคือเส้นยาวเลยนะ เส้นยาวเลยแล้วมาตัดออก ตัวนี้ใช้เลทแบบนี้นะครับ ใช้เลทแบบนี้ สำขาเพราะของของเก่าของที่เข้ามานะครับสมัยก่อน เขาจะใช้เลทเล็กใช่ไหมเลทเล็กอย่างนี้ อันไหนที่ไม่หลุดเราก็ ใช้ของเก่านะครับใช้ของเก่าแตะ แต่เราออกไม่ให้ใหม่นะครับออกให้ใหม่ออกใบติดใบให้ใหม่ อันไหนใช้ได้เราก็จะซ่อมอันไหนใช้ไม่ได้เราก็จะตัดทิ้งไปเราก็จะเปลี่ยนใบ เอาใบใหม่เข้าไปนะครับ ซึ่งก็ประหยัดกว่ากันเยอะนะครับแต่ทุนกัน หลายร้อยนะเพราะใบหนึ่งก็สามสี่ร้อย ทุนกัน ทุนกันครึ่งต่อครึ่งนะ ถ้าถ้าเราซ่อมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ คุ้มเยอะนะครับพอซ่อมทีก็ ซ่อมทีก็ซ่อมทีก็ใช้ได้ยาวเลยนะครับถ้าผมทำนะถ้าผมทำ สิ่งอย่างหนึ่งก็คือด้วยความประหยัดนะ ด้วยการประหยัดประหยัด ถือว่าประหยัดเยอะนะครับเพราะว่า ตอนนี้ข้าวของก็แพงขึ้นนะครับอันไหนที่ซ่อมได้เขาก็จะซ่อมนะครับ ดีกว่าซื้อใหม่ นะครับพอซ่อมทีก็ใช้ได้ยาวเลยนะครับถ้า ถ้าผมทำนะ ถ้าผมซ่อมนะ ของเราซ่อมเรารับประกันด้วยนะครับ รับประกันด้วยนะ ไม่ไม่ใช่ของใหม่ไม่ใช่ของใหม่แต่เป็นของเก่านี่แหละ ของลูกค้าที่เอามาซ่อมเนี่ยแต่เราทำแล้วเราเรารับประกันนะครับรับประกัน เรารับประกันให้ลูกค้านะครับ เพื่อให้ อ่าให้เราได้มีความรับผิดชอบนะครับได้ความ มีความรับผิดชอบในงานของเราที่ทำออกไปนะครับให้ลูกค้านะครับ ในตรงนี้ เราก็เลย มี มีประกันออกไปนะครับทำประกันถึงจะเป็นงานซ่อมแต่เราก็เป็นงานซ่อมรับประกันนะครับรับประกันที่งานที่เราทำออกไปนะครับ เพื่อให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้านะครับ ว่าของเราซ่อมถ้ามีปัญหาเรา เรารับผิดชอบให้นะครับเป็นของ ถึงจะเป็นของลูกค้าก็จริงแต่เราเรา ถ้าถึงมือเราแล้ว ผ่านจากมือเราไปแล้วเรารับประกันให้นะครับรับประกันให้ ถ้าอันไหนไม่ใช่ถึงมือเราเราก็ ไม่รับประกันนะครับเพราะไม่ใช่เราทำนะครับ อันไหนที่เราทำเรารับประกันคุณภาพของฝีมือเราเองนะครับของฝีมือเราเอง ในตรงนี้ นี่ก็รอซ่อมอย่างเดียวครับรอใส่ใบใหม่ มันมีแกนขาดก็มีครับใบหลุดใบขาดนะฮะ ใบหลุดใบขาดแล้วก็ ถ้าใครมีใบเก่านะครับใบเก่าที่จักหลุดออกมานะครับถ้าถ้าใบยังอยู่นะครับก็เอาใบมานะครับเอาใบมาให้เรานะครับ เตรียมใบมาให้เราด้วยแล้วก็ แล้วก็ใบนะครับ อันนี้เป็นใบเก่าเป็นใบเก่าที่ขาดนะฮะ นี่ครับใบเก่า ใบเก่าที่ขาดจากใบจากจากจากวงตัวนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยที่ขาดมา เราก็จะมาซ่อมใหม่ครับถ้ามีใบเก่าก็ประหยัดขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้ลูกค้าก็เก็บมาให้นะครับ เห็นไหม เก็บมาให้เพื่อจะเอามาใส่กับตัวนี้นะฮะมาใส่กับวงที่ขาดไปนะฮะ นี่ครับเอามาใส่ที่วงที่ขาดไป ถ้าใครมีถ้าใครมีหรือใครขาดนะครับให้เก็บใบไว้นะครับให้เก็บใบที่ขาด ไว้นะครับ สามารถซ่อมได้ครับแล้วก็ประหยัดกว่ากันเยอะ นะฮะ อย่างมากช่างเขาคิดเฉพาะค่าแรงนะนั่นเนี่ยฮะ เขาไม่ได้คิดค่าใบค่าอะไรเลยครับ ถ้าไม่ใช่ใบใหม่นะ ถ้าไม่ใช่ใบใหม่หรือช่างเขาไปซื้อใบใหม่มาเขาจะคิด อันนั้นเขาจะคิดค่าใบนะครับ คนอื่นเขาคิดยังไงไม่รู้นะ แต่สำหรับเราแล้ว เราคิดค่าคิดเฉพาะค่าแรงนะครับค่าใบก็เราก็คิดตามปกติเพราะเราจะมีบิลให้อะไรให้นะครับ เรารับผิดชอบตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นใบเก่าเป็นใบเก่าของลูกค้านะที่ขาดมานะครับเนี่ย ขาดจากนั้นเราก็ ถ้ามีถ้ามีมีอย่างนี้มาเราก็ดีนะครับเพราะว่า ประหยัดต้นทุนเยอะนะครับประหยัดต้นทุนเยอะ เราก็มาทำมาซ่อมนะฮะลูกค้าเอามาให้ เพื่อเอามาใส่ ใบพัดที่ขาดขาดเห็นไหม มันขาดหายเห็นไหม มันขาดหาย ประหยัดขึ้นเยอะครับ ซ่อมทีก็อยู่ได้ยาวเลยนะครับดีกว่าซื้อใหม่ ของตอนนี้ของมันแพงขึ้นนะครับ สิ่งไหนซ่อมได้เอามาซ่อมดีกว่านะครับเพราะซ่อมก็เหมือนของใหม่อยู่แล้วนะครับ เหมือนของใหม่ นะครับ วันนี้ เหมือนของใหม่ ไม่ใช่ของเก่า เป็นของเก่าแต่เรามาทำใหม่เท่าเหมือนเรารีไซเคิลใหม่นะครับ ใช้ได้ยาวเลยครับ ประหยัดทนนะฮะ ประหยัดต้นทุนเยอะนะครับ ฮะอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์บ่อกุ้งบ่อปลาที่เราต้องตีน้ำนะครับ ต้องตีน้ำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้อนะครับ อันนี้เขาเรียกตะกร้อนะตะกร้อสวมตูดสวมตูดท่อนะครับ อันนี้เราก็ขึ้นเองนะครับ ขึ้นเองประกอบเองนะครับเลส อันนี้เป็นเลสใหญ่นะฮะเลสใหญ่ มีลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับ อ่าที่ทำกำลังทำอยู่ส่วนนั้นลูกเล็กนะครับ ที่เสร็จแล้วนะเก็บส่ง เก็บส่งให้ร้านนะครับ ส่วนนี้เป็นลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยฮะ ก็จะขึ้นพอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะฮะก็เลยไม่ได้ขึ้น วันนี้ว่าจะหยุดนะครับเพราะวันนี้หยุดด้วย นะครับก็ฝากพี่ๆไว้นะครับถ้าใครเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับ ติดต่อได้นะครับ ทิ้ง ความคิดเห็นไว้ด้านหลังนะครับ หลังบ้านนะครับ ทิ้งความคิดเห็นที่หลังบ้านได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ